สวัสดีค่ะ ป้า bamtourkintiew วันนี้พากินผัดผักกาดแก้วนะคะ ผัดผักกาดแก้วน้ำมันหอยนะคะ ก็ครั้งแรกในชีวิตนะคะ จะน่ากินยังไง มาดูกันนะคะ อร่อยอร่อยสูตรเดิมของป้าแบมนะคะ เมนูง่ายๆ อร่อยเหาะนะคะ สไตล์ป้าแบมนะคะ ก็รีดน้ำมันเหมือนเดิมนะจ้า จัดไปนะคะ ผักกาดแก้วนะคะ จากดอยคำนะคะ ถุงละ 80 บาท หัวละ 20 บาทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ผักไร้สาร ผักปลอดสารพิษนะคะ สุดยอดเลยนะคะ มาทานด้วยกันจ้า เมนูอร่อย เมนูเด็ด เมนูง่ายๆ ไทยฟู้ดนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามป้า bamtourkintiew ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ รับชมได้เลยจ้า ชมคลิปใหม่ทุกวันเวลา 15 นาฬิกาและ 21 นาฬิกานะคะ กรอบเหลืองน่ารับประทาน น้ำมันเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หมูสามชั้นสไลด์ รีดๆน้ำมันนะคะ แล้วก็เทน้ำมันทิ้งนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ แล้วก็เอากระเทียมผัดหอมๆนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทานกับป้าแบมนะคะ ก็ทานผัดๆนะคะ ผัดน้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนๆ รีดน้ำมันเองนะคะ ง่ายๆนะคะ หมูเหลืองกรอบน่ารับประทานมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ หอมนะคะ หอมมาก หมูสามชั้นสไลด์นะคะ อร่อยจังเลยนะคะ สุดยอดนะคะ ใส่ผักไปแล้วนะคะ ผักกาดแก้วนะคะ
ผัดน้ำมันหอย
ผักกาดแก้วผัดนะคะ โอ้ย ใสอร่อยมากเลยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ อร่อยอร่อย ทานกับผักสดๆก็อร่อยนะคะ นี่เรามาผัดครั้งแรกนะคะ ก็ไม่เคยผัดนะคะ ผักกาดแก้วผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ผัดให้ลูกสาวกินนะคะ ก็เมนูก็ประมาณนี้นะคะ ป้าแบมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
ก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ใส่เลยนะคะ
ปรุงรสได้เลยจ้า นะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ซอสปรุงรสเลยนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ผงนัวนะคะ ใส่นิดหน่อย ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาล 1 ช้อนชานะคะ 2 ช้อนชา นิดเดียวนะคะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะ ตัดหวานนิดนึง เค็มๆ หวานๆ ใส่น้ำมันหอยนะคะ อร่อยอร่อย ผัดน้ำมันหอย อร่อยมากเลยจ้า ทานกับป้าแบมนะคะ อร่อยจริงๆ นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ หยอดน้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะนะคะ ให้กลมกล่อมนะคะ หอมอร่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ดูนะคะ น่าทานไหมคะ
น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ
น่าทาน
หุงข้าวร้อนๆ นะคะ
สีสัน
ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็น้ำพริกน้ำปลานะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
แวะมาซื้อกันนะคะ
ทานดีมีประโยชน์ ผักไร้สารนะคะ
ปลอดสารนะคะ ดอยคำค่ะ
ผักกาดแก้วน้ำมันหอยนะคะ ผักกาดแก้วน้ำมันหอย อร่อยอร่อยนะคะ อย่าลืมชมคลิปทุกวันนะคะ 15 นาฬิกาและ 21 นาฬิกานะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะคะ
ใส่มากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ กิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ผัดผักน้ำมันหอยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นครั้งแรกนะเจ้า ตี้ทำเมนูผักกาดแก้วน้ำมันหอยนะเจ้า ลำเหมือนกั๋นนะเจ้า อร่อยเหลือเกินนะเจ้า สูตรเดิมของป้าแบมนะคะ สูตรเดิม สูตรเดิมนะคะ รีดน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันที่รีดในการผัดทุกอย่างนะคะ ก็อร่อยนะคะ น้ำมันก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องซื้อน้ำมันกินนะคะ ก็ได้ผัดผักน้ำมันหอยที่แสนอร่อยนะคะ น่าทานมากเลยจ้า อร่อย อร่อยนะคะ อร่อยจังเลยค่ะ แวะทานด้วยกันนะคะ ตักข้าวรอได้เลยจ้า ตักข้าวรอกันเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูอร่อยตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่นะคะ หอมมากเลยนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ ตักเสิร์ฟเลยจ้า นะคะ ทานนะคะ ผัดผักน้ำมันหอยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อย อร่อยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า ผัดผักน้ำมันหอย ง่ายๆ สไตล์ป้าแบม อร่อยเหาะลำแต๊ๆ เจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า นะคะ ปิดไฟได้เลยเจ้า ตักเสิร์ฟแล้วเนาะ ฮ้อน ฮ้อนๆ นะเจ้า กิ๋นฮ้อนๆ อร่อย อร่อย เหมาะขนาดเจ้า กดติดตามป้าแบ BamTourKinTiew นะเจ้า ผัดผักน้ำมันหอยแสนอร่อยเหาะ ผักปลอดสารพิษนะเจ้า ผักโครงการดอยคำ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งตวยนะเจ้า คอมเมนต์ตวยนะเจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ รวยๆ ปังๆ นะเจ้า ขอหื้อโจคดีมีชัยกู้คนเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า Thank you for watching and subscribe and support my channel ป้า BamTourKinTiew. Thank you so much. See you every day 3 p.m. and 9 p.m. Thank you so much. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye.